วันนี้ผมจะมาแจก skin โกโจให้กับผู้ที่มากิจกรรมร่วมงานที่สยามนะครับผมซึ่งผู้ที่มาร่วมเล่นกิจกรรมนะครับผมจะต้องย้อมผมเป็นสีขาวแบบโกโจนะครับซึ่งกิจกรรมจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับใครที่เคยติดเม็ด tulen นะครับผมแล้วมาโชว์ผมนะครับรับไปเลยนะครับผม skin โกโจอย่างที่2นะครับผมใครที่มี rank สูงสุดในงานและกล้า1-1 tulen กับผมนะครับรับไปเลย skin นะครับผมแต่ถ้าชนะผมแถมให้อีกหนึ่งตัว และอย่างที่3นะครับผมแข่งเป่ายิงฉุบนะครับผมใครจะเป็นโกโจที่มีดวงแข็งแกร่งที่สุดนะครับมาดูกันนะครับว่าคลิปนี้ใครจะได้รับรางวัลนี้ไปบ้างนะครับผมและใครจะสามารถเอาชนะ tulen ของกิตงายได้บ้างเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยนะครับ
กางอาณาเขต พรมแดนไร้เขต
พวกเราอ้วกกันอยู่แล้ว สวัสดีครับจานแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย โกโจเหรอดูสีผมสองคนคนละเฉดเลย
領域展開。無料空所。
อ่ะกิจกรรมแรกเลยนะครับผมที่ผมจะมาเล่นกันก็คืออันนี้ครับ ใครเคยเล่น tulen แล้วติดเม็ดบ้างในนี้ ถ้ามีโชว์โทรศัพท์ให้ผมดูหน่อยชู ID ให้ผมดูหน่อย
เขียว ไม่เขียวพี่
คนนี้ครับผม คุณนานี่นะครับ เม็ดเขียวนะครับผมหนึ่งคนนะครับรบกวนหน่อยนะครับนี่ครับผม เม็ดเขียว tulen นะครับ คุณ Confuse ZX นะครับผมขอบคุณนะครับนี่ tulen เม็ดเขียวอันดับ 51 นะครับผม tulen เม็ดเขียวเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นคุณ เฮลเซอร์นะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็คือคุณเมื่อไรจะบัฟเปต้านะครับผมเป็น tulen เม็ดเขียวโอเค1 2 3 4 5 6 7 คนนะครับ7 คนนี้เดี๋ยวมายืนตัวนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับผมที่ผมจะมาให้เล่นกันเป็นกิจกรรมที่2นะครับอันนี้สำหรับ7คนไม่ต้องเล่นแล้วนะครับใครคิดว่าตัวเองแรงสูงที่สุดในนี้เอามาโชว์หน่อยครับผม
ในซีซั่นนี้หรือว่า
ซีซั่นนี้ครับ อันนี้ 21 ดาวนะครับผมโอเคครับผมคนนี้นะครับ 26 ดาวนะครับผมจะให้สิทธิ์พี่นะครับในการเล่นหนึ่งหนึ่งกับผมถ้าพี่เล่นชนะผมได้พี่จะสามารถเลือกใครก็ได้อีกคนหนึ่ง ไปรับ skin โกโจแล้วก็ทำผมได้ฟรีแต่เงื่อนไขคือต้องชนะผมนะ
ไม่น่าชนะมั้ง
เอ้ยมั่นใจหน่อย
คนเดียวเลยครับ
เอาไหมเอาไหมไปเปล่าลองไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้คนอื่น
ไม่ลองดีกว่า
โอเค โอเคครับตอนนี้ผมได้ผู้ท้าชิงในวันนี้แล้วนะครับผมกี่ดาวครับ
28 ดาวครับ
โอเคครับผมปกติเล่นเป็น main อะไรครับ
เล่น Assassin
Main Ass นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตออกกฎได้ไหมเราจะเล่น1-1 tulen กันแต่ว่าเราจะไม่ออกหมวดของป้องกันได้ไหม โอเคครับผมเดี๋ยวมันแบบนานเกินไปไงอันนี้ถ้าสมมุติว่า เราไปย้อมผมแล้วเนี่ยเราจะเลือก skin อะไรครับระหว่างยูจิกับโกโจ
โกโจครับ
โกโจใช่ไหมแล้วถามหน่อยคิดว่า skin โกโจเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณกี่คูปอง
คิดว่าน่าจะสัก2,000ไหม
ไม่น่านะผมคิดว่าน่าจะอย่างต่ำก็ 5,000 นะนี่ก็รวมๆถ้าสมมติว่าโกโจ 5,000 ค่าย้อมผมอีกโอ้หัวละเป็นหมื่นนะครับเนี่ยแจก40หัวก็ 400,000 บาทเลยนะเล็งไหมครับสักคนหนึ่งถ้าสมมติว่าชนะมาหรือจะหลับตาจิ้มเหมือนผม
เดี๋ยวหลับตาจิ้ม
โอเค เดี๋ยวโควต้าอีก3คนนะของผมตอนนี้ มี skin ตัวนี้ก็แพงนะครับเนี่ย tulen กันดั้ม main นะครับโลตันเลยเนี่ยแต่ไม่ติดเม็ด
ไม่มีครับ
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
อันนี้เราเป็นตัวแทนในวันนี้นะครับผม ชนะก็เท่เลยนะ
พยายาม
เฮ้ยได้ลุ้นนะครับเนี่ย ยังไม่จบครับยังไม่จบ
Go with the flow.
กับเสียวเสียว เอ็นเลยหรือเปล่าครับเนี่ยเอ็นเลยหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นนานแล้ว
ปกติเล่นป่าไม่เล่น tulen ป่าหรอครับ
ไม่ครับ
อ๋อเป็นแอสใช่ไหม
เป็นแอสเล่นแต่บัตเตอร์ไฟครับ
เฮ้ยบัตเตอร์ไฟอ่ะเม็ดส้มป่ะครับเนี่ย
เกือบส้มมาเป็นม่วง
โอ้ในแข่งนี้เห็นเลยนะบัตเตอร์ไฟอ่ะ
Silence is golden.
อุ้ยไม่ตาย อย่าบอกนะว่า โอ้โหโอเคครับผมขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปได้ไหม
ได้ครับผมถ่ายได้อันนี้สำหรับความกล้าในการมาเล่นหนึ่งผมให้สิทธิ์พี่ในการย้อมผมแล้วก็รับหนึ่ง skin ฟรีเลยนะครับผมยินดีด้วยครับ
มากครับเพื่อนผม FC มากเลย
ขอบคุณครับผมขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมนะครับขอบคุณที่มาหาด้วยนะครับยินดีด้วยครับผมตอนนี้ผมเหลือโควต้าอีกแค่2นะครับผมเดี๋ยวผมจะหาผู้โชคดีอีกหนึ่งท่านนะครับมาเล่น1-1กันนะครับผมซึ่งเหมือนเดิมครับถ้าชนะเขาเลือกแต่ถ้าไม่ชนะผมไม่เลือกครับผม โอเคครับมีใครดาวสูงกว่า20ไหม 20เท่าไหร่ครับเล่นกิจกรรมไหมครับ26อ๋อถามไปแล้วนี่หว่า อาจจะเล่นใช่ไหมสรุปจะเอาใช่ไหมโอเคได้
ครับ
อ๋อผมลืมบอกนะครับผมกติกาคือเราจะไม่ออกของในหมวดป้องกันได้ไหม
โอเคครับออกแค่ damage ใช่ไหม
ใช่ครับผม sup ได้ออกของ sup ได้เวทได้กายภาพได้หมดเลยแต่ห้ามออกของหมวดป้องกัน
แล้ว Challenger
ได้หมดเลยครับเหมือนเดิมนะครับผมถ้าพี่เขาชนะนะครับเขาจะมีสิทธิ์เลือกใครก็ได้นะครับผมเป็นเพื่อนของเขาหรือว่าจะเป็นใครก็ได้ในงานนะครับ1คนนะครับไปทำผมกับเขาแล้วก็ได้รับ skin จูจูสึไคเซ็นฟรีอีก1ตัวนะครับผมแต่ถ้าผมชนะผมจะเป็นคนเลือกนะครับแบบสุ่มนะในปกติเล่นเป็น main อะไรครับเนี่ย
ปกติถ้าเล่นกับเพื่อนก็เล่น offlane กับ roam ฮะ
อ๋อเป็นสาย sup เพื่อน
A title is nothing but empty words.
โอ้อัพหนึ่งมาด้วย หุยเชิงใช้ได้ ไม่ธรรมดา <laughs> ได้อยู่นะครับเนี่ยเชิง เอาเรื่องอะไรต้นเกม เกือบ
The sun and the moon. This
แย่ อย่างนี้แย่ น่าจะอีกคิวหนึ่งนะครับ
I let my sword
อืม ไม่ไหว ไม่ไหวจริงด้วยฮะ
ไม่เป็นไร
ครับ
ผมเมน tulen ไง โอเคครับผมขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรมครับผมจับมือได้ไหม
ครับ ครับ ได้ครับ
ครับก็ไม่เป็นไรนะผมอย่างน้อยรางวัลปลอบใจผมก็ให้คุณย้อมผมฟรีรวมถึง skin จูจูสึไคเซ็นฟรี1ตัวนะครับผมยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวทำทีมงานไปเลยนะครับผมอีกสักคนไหมมีใครอยากหนึ่งหนึ่งไหมอีกสักคนหนึ่งขอคนสุดท้ายกี่ดาวครับ20เป๊ะกี่ดาวครับ อ๋อ20ใช่ไหมอันนี้เลยเบคอนไทม์เสื้อนารายามาลองดูหน่อยเบคอนวะ ก็ขอเป็นกฎนี้ได้ไหมครับเราจะเล่นตัวละคร tulen แต่ห้ามออกของหมวดป้องกันเราน่าออกได้หมดเลย support จะกายภาพเวทออกได้หมดเลย
อ๋อได้ได้ ได้ครับ
โอเคครับผมไปเลยเล่น skin อะไรก็ได้นะครับผม
ไม่มี skin
ไม่มี skin ด้วยแต่ไม่เป็นไรครับหลังจบเกมนี้ผมให้โกโจพี่ฟรีเลยครับเอ้ยถามนี้ก่อนดีกว่าว่าจะเอาเป็นยูจิหรือจะเอาเป็นโกโจถ้าเลือกโอเคครับผมอยู่กับผมก็ต้องเป็นโกโจนะฮะห้ามเลือกตัวอื่นนะรอกายมาค่อยเลือกยูจิ
อุ้ย โกโจแน่นอนครับ ไม่ tulen ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ้ยปกติเล่นเป็น main อะไรครับ
mid lane เลยครับ
เลนกลางด้วยจัดไปโลตันด้วยนะครับเนี่ยก่อนหน้านี้เราเจอ offlane นะครับผมเราก็เจอ support ครับรอบนี้เจอ mage ธรรมชาตินะครับผมอาจจะโดนตบได้ โอ้ยดุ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 เกินดุเกิน มาเลยเกมนี้รู้สึกถึงแรงกดดันที่ไม่เคยมีมาก่อน
My clothes are ruined.
เกือบนะเกือบนะโชคดียาเข้าตัว ใจเย็นนะผมเกมมันทีกันได้ครับ
I let my sword do the talking.
สายฟ้าเป็นรอย โอเคครับผมขอบคุณมากครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับผมขอจับมือหน่อยครับ
อุ้ย ครับผม
ก็ยินดีด้วยนะครับผมที่ได้ skin จูจูสึไปแล้วก็ย้อมผมไปนะครับผมนี่ชอบย้อมผมอยู่แล้วใช่ไหมครับเนี่ยดูจากสีผมแล้ว
ครับ
fade เลย
ใช่ครับ
จัดไปผมสู้ๆครับสีขาวกัดอย่างต่ำ3 ชั่วโมงแสบหัวหน่อยแต่หล่อแน่ยินดีด้วยนะครับผมเดี๋ยวตามทีมงานไปเลยนะครับโอเคครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมสำหรับผู้โชคดี3ท่านนะครับผมที่มีแรงสูงสุดที่มาเข้าร่วมกิจกรรมนะครับตอนนี้เราเหลือโควต้าแค่1คนที่จะได้ย้อมสีผมรวมถึงได้ skin จูจูสึไคเซ็นนะครับผม มาครับ ใครจะร่วมกิจกรรมสุ่มหน้ากระดานเลยครับผมเลยครับเฮ้ยผมว่า ตัดครึ่งแล้วเรียงอย่างนี้เลยดีกว่าเนี่ยแบบทางตรงอ่ะตรงนี้เลย จะได้สุ่มไปเลยคนแรกนะครับ3 2 1เป่ายิงโอเคครับผมขอบคุณครับรอก่อนนะครับ เป่ายิง โอ้โห เอามาสับซ้ายขวามาครับผม เป่ายิง โอเค มาครับผมเป่ายิง มีตึงมีตึงเชิญครับมาต่อมาต่อมา เป่ายิง โอเคมาครับผม เป่ายิง โอ้โหดีใจของหน้าตาโอเค ยังไม่จบรอบนี้นะใจเย็นๆนะได้เข้ารอบโอเคผมสู้ๆครับเป่ายิง อึ๊บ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 โอ้โห ยินดีนะครับยินดีโอเค3 2 1เป่ายิงฮึบโอเค นะครับมาต่อมาต่อ3 2 1เป่ายิงฮึบโอเคครับผมมาครับมา3 2 1เป่ายิงฮึบโอเค ครับผม3 2 1เป่ายิงฮึบ โอเค3 2 1เป่ายิงฮึบโอเคครับผม3 2 1เป่ายิงฮึบโอเคอันนี้จริงๆละรอบของผู้ชนะครับผมมาโอเคงั้นรอบนี้13คนเป่ากับผมคนเดียว สวัสดีครับ <laughs> ผมไม่ได้มีเรื่องดวงกาชาผมอะสู้ใครไม่ค่อยได้หรอกเพราะงั้นไม่ต้องตื่นเต้นพร้อมไหมครับเป่ายิงชุบโอเคไปต่อ ไปครับรอบโอเคครับสวัสดีครับเป่ายิงฮึบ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 โอ้โหเสียดายครับผมไม่เป็นไรครับมาครับ เป่ายิงฮึบ ไปต่อครับผม3 2 1เป่ายิงฮึบโอ้โทษเสียใจด้วยนะครับผมครับ3 2 1เป่ายิง ได้ไปต่อ3 2 1เป่ายิงฮึบโอ้โหเสียดายต่อต่อ3 2 1เป่ายิงฮึบ เชิญครับมา3 2 1เป่ายิง ฮึบ3 2 1เป่ายิง โอ้โหมา3 2 1เป่ายิง โอ้ เดี๋ยวนะผมมาครับ3 2 1เป่ายิง ได้ไปต่อโอเคมาครับ3 2 1เป่ายิง ได้ไปต่อมาครับ3 2 1เป่ายิง โอเคครับผมผู้ชนะฝั่งนี้หน่อยครับผมผมว่าเรามาลองกันอีกรอบดีกว่านะครับผมแก้มือมาใครจะเอาก่อนใน5คนนี้มา โอเคครับโอเคอีกรอบครับ รอบนี้
พี่นับเลย
โอเค3 2 1เป่ายิง โอ้ยยังได้ไปต่ออีกเหรอถ้าเหลือ5คนผมจะทำไงวะเนี่ย3 2 1เป่ายิง โอ้ยตัดได้1ครับเหลือ4โอเคมาต่อครับ3 2 1เป่ายิง โอ้ตัดได้อีกหนึ่งเอ้ยได้ลุ้นแล้วนะได้ลุ้นแล้วนะเหลือคนสุดท้ายนี่ได้เลยนะโอเค3 2 1เป่ายิง อุ้ยเอ้ยยังไงล่ะคนสุดท้ายล่ะโอเคครับ3 2 1เป่ายิง เฮ้ยโอเค1-1ใช่ไหม1-1ละนี้ผมไม่ยุ่งแล้วนะครับผมเป็นศึกของลูกผู้ชายแล้วครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
อยากได้ซีนอะไรครับเยสึ
โกโจแน่นอนครับ
สีแล้วครับนี่เลือกโกโจด้วยครับผมโอเคครับรอบสุดท้ายผมนับ3 2 1แล้วลุยนะครับ3 2 1เป่ายิง ลุย เย้ แล้วเขาเอาสุดว่ะคนนี้ ก็ยินดีด้วยนะครับที่
ครับ
ได้ skin โกโจนะครับ
ดีใจมากเลยครับดีใจมากๆเลย
อันนี้กะย้อมผมอยู่แล้วป่ะครับเนี่ย
ก็เป็นครั้งแรกด้วยครับ
ครั้งแรกในชีวิตที่ย้อมผม
ใช่ครั้งแรกในชีวิตด้วย
สีขาวหล่อแน่นอนครับเหมือนเสื้อ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับยินดีด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับผู้ร่วมกิจกรรมทุกคนเลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีของอีกกายหงิดอีก10คนนะครับผมที่จะมาร่วมในตอนนี้นะผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
ขอบคุณครับ ครับผม
subscribe คลิปนี้และก็ช่องนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ